สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม และภายในวันนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตล่าสุดของแมพ Fisch ให้ฟังกันนะ หรือว่ามันก็คืออัปเดต BRINESTORM นั่นเอง เรียกง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมวิตอนนี้มี Dragon Light Fish มาด้วย งั้นเดี๋ยวผมขอตกก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคน ทำแจวฮอนทำแจวโอเคโอเคโอเค นอกเรื่องมามากกันพอแล้วนะครับผมทุกคนเรามาสรุปอัปเดตจริงๆกันเลยดีกว่า ซึ่งผมก็ถ่อง <laughs> ซึ่งผมก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยมาสรุปอัปเดตหรือว่าสอนทำอะไรต่างๆในแมพ Fisch หลังจากที่อัปเดตมาแล้วให้ฟังให้ดูกันนะครับ เพราะว่าพอดีช่วงนี้ผมติดเรียนแล้วก็งานค่อนข้างที่จะเยอะเลยฮะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะ เอาล่ะ สิ่งแรกที่เพิ่มเข้ามาในแมพ Fisch Update BRINESTORM นะครับผม นี่เลยก็คือหน้า setting ใหม่นั่นเอง ซึ่งผมคิดว่าเมื่อก่อนนะ setting มันก็ละเอียดพอแล้วนะ ตอนนี้เขาปรับ setting ใหม่เขา rework ใหม่ทำให้มันละเอียดขึ้นไปอีกอะ Oh my god คือคุณพี่เขาจะเอาละเอียดขนาดไหนอะครับผม ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ ก็แบบนี่เช่นอันนี้ accessibility นี่ สามารถปรับให้มันสว่างได้สำหรับคนที่แบบอยู่ในที่มืดแล้วมองไม่เห็นนะนะ ก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากเลยนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะมี blah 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 อะไรพวกนี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะมีสามารถปิดฝนได้นะเนี่ย ตอนนี้มันมีฝนอยู่ใช่ไหม แต่แบบสำหรับใครที่ไม่ชอบดูฝน เราก็สามารถปิดได้ครับผม เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย และนี่ก็จะเป็น title นี่ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้ เป็นที่มี auto sell เราก็จะสามารถปรับได้ว่าเราจะ sell ของระดับไหน แล้วก็มากดตรงนี้ ถ้าเราเปิดไว้ของชิ้นนั้นเราก็จะขายให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับผม นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี Fish Chance Display Fish Chance Display คืออะไร มันก็คือโอกาสที่มันจะแสดงต่อการตกปลาหนึ่งครั้งนั่นเองครับผม สมมตินี่ อันนี้คือผมปรับเป็น fraction อยู่นะ มันจะขึ้นเป็นหนึ่งในอะไรประมาณนั้นนะครับผม มาเดี๋ยวผมให้ดู นี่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 เดี๋ยวนี้นะ นี่โอกาสมันก็กลายเป็นเนี่ยหนึ่งในยี่สิบสามอะไรประมาณนี้ฮะ แต่ถ้าเราปรับอีกแบบหนึ่งก็คือนี่ เราปรับเป็น percentage ใช่ไหม ซึ่งเมื่อเราปรับเป็น percentage แล้ว มันก็จะขึ้นตามชื่อที่มันบอกเลยครับ ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ มาเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย สมมุติผมตกได้กล่องก็คือ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถือว่าเพิ่มความละเอียดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับผม <laughs> สำหรับแมพ Fisch อันนี้ก็จะมีอีกมากมายเลยที่อยู่ในหน้า setting นะครับผม ซึ่งละเอียดมากๆเลยนี่ ข้างล่างเลื่อนลงมาก็สามารถใส่โค้ดได้ เพราะงั้นผมมาแจกโค้ดเลยดีกว่า นั่นก็คือ BRINESTORM นั่นเอง นี่ซูมคลิปให้ดูนะครับ เผื่อใครไม่เห็น นี่ BRINESTORM ใส่แล้ว ก็ได้เป็น skin มานะ skin ของเบสไทรมอนเนอร์เฟมมอนเนอร์อะไรพวกนี้ Snowflake Halo Snowflake Halo อ่ะ มันสำหรับคนที่มี Game Pass Supporter ครับผม แต่ผมไม่มีนะ มันคือ skin ของไอ้คล้ายๆเป็นมงกุฎของนางฟ้าครับทุกคนเนี่ย ไอ้ Supporter เนี่ยจะมี Halo แถมเข้ามาด้วยใช่ไหม ทำให้มันดูสวยขึ้น skin มันเป็น skin แบบมีหิมะรอบๆลอยบนหัวเราอ่ะ นึกภาพออกไหมทุกคน อืม แต่ผมไม่มีก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ผมไม่สามารถดู skin ให้ได้ แล้วก็ของอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ frame อะไรนะใช่ไหม ผมไม่มีเบ็ดไทยเหมือนกัน ขอโทษ <laughs> มีอะไรบ้างเนี่ยผม แล้วต่อไปนะครับผมให้เราเปิด Bestiary หรือว่าสมุดบันทึกของเราขึ้นมานะ กดเข้าไปที่เบ็ดตรงนี้นี่เห็นไหมจะสังเกตได้ว่าเราตอนนี้เราสามารถดูได้แล้วนะว่าเบ็ดที่เรามีณตอนนี้ในกระเป๋าเราอะมันหายังไงนะครับผม มีประโยชน์สำหรับคนที่อยากรู้ว่าเบ็ดที่เรามีนั้นมันหายังไงเผื่อลืมประมาณนั้นมั้งผมไม่แน่ใจ <laughs> เขาจะใส่เข้ามาทำไมดูให้มันเท่ๆอะไรประมาณนี้เหรอนี่ก็แบบสมมติ a s t e r i s e r i แบบนี้ใช่ไหมเบ็ดที่ผมมีตกปลาไปแล้วทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง Control ศูนย์สาม อะไรพวกนี้ครับผม ตามนั้นก็เหมือนกับที่เราดูในกระเป๋าเราปกติเหมือนกับที่เราดูใน Equipment Bag ของเราอะนะอืมแต่มันอาจจะละเอียดลงน้อยลงนิดนึง ไม่เป็นไรหรอก ก็ตามนั้นครับผม ต่อไปเลยก็คือ skin crate ที่เข้ามาใหม่หรือว่ากล่อง skin นั่นเอง โดยกล่อง skin มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม และให้มาคุยกับเขาเลยนะ ตรงเกาะแรกอ่ะ นี่ตรงนี้ อันนี้คือ skin Void นะครับ Void Collection เป็นกล่อง Void ซึ่งในกล่อง Void มันก็จะมี skin ใหม่ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่วะ ผมไม่ได้ดู มีอยู่ทั้งหมด สิบ skin นะครับผมที่เข้ามาใหม่ โอ้เยอะมากๆเลยนะเนี่ย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น skin ของเบ็ดเคียวนะ มี Try Hard Fiberius Lucian Oat บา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 อะไรเต็มไปหมด ก็มาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักหนึ่งกล่องเลยดีกว่านะฮะ นี่มาเปิดกันเลย นี่ มามาดูกันจะได้อะไร ปึ๊บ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  นั่น <laughs> นี่ของเกลือครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวผมให้ดู skin หน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมให้ดู skin สักประมาณสาม skin แล้วกัน ก็คือ skin เบ็ด Destiny เบ็ด Forgotten Fang แล้วก็เบ็ดเอ่อเบ็ดอะไรนะ เบ็ด Lord of the Depth แล้วกันนะครับผม อันนี้คือ skin ของเบ็ด Destiny นะ นี่ผมสุ่มมาได้ โหเท่มากเลยนะครับผมทุกคน ผม showcase ให้ดูสำหรับคนที่ไม่มีตังค์เปิดนะนะ <laughs> นี่ครับผมนี่ก็คือเบ็ด Destiny นะฮะ oh my god สวยมาก ต่อไปก็คือเบ็ดเอ่อ Lord of Forgotten Fang Forgotten Fang นี่เบ็ดนี้ใส่ skin ก่อน skin สวยมากเลยดูดิ โอ้โห มีแบบ particle หมุนรอบๆด้วย <laughs> skin สวยมาก ว้าว ต่อไปก็คือ skin Lord of the Depth นะครับผม เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแค่สาม skin นี้นะ เพราะว่า skin อื่นผมหาไม่ได้นั่นเองนะฮะ <laughs> ดวงแย่เกินไปหน่อย นี่ Lord of the Depth skin นี่สวยเหมือนกัน สวยทุก skin เลย ผมว่าสำหรับคนที่มีตังค์อ่ะก็ควรค่าแก่การมาเปิดนะครับผม เพราะว่ามันจะมีเวลาจำกัดทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับผมทุกคนสำหรับไอ้กล่องเนี้ยนะ สำหรับกล่องวอยเนี่ยมีเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น ก่อนที่มันจะหายไปนั่นเองนะฮะ ใช่แล้วผมก็ลืมบอกว่าตอนนี้เบ็ดกีตาร์ดำใช่ไหม ไม่ใช่ดิ มันคือกีตาร์อะไร กีตาร์แอสเตริอุสเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะ หรือว่าสิบสี่วันนั่นเองก่อนที่ quest มันจะหายไปแล้วเราก็จะไม่สามารถทำเบ็ดแอสเตริอุสได้นั่นเอง เพราะงั้นสำหรับใครที่ยังไม่ทำนะฮะผมก็แนะนำให้ไปทำตอนนี้เลยนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็แนะนำให้ไปทำเลยฮะ ก็ขอให้โชคดีกับการทำ quest แล้วกันนะครับผม หวังว่าจะทำทันนั่นเองนะครับผม
Leave me alone! Ah!
โอเคครับผม แล้วต่อไปเดี๋ยวเรามาดู BRINESTORM กันเลยดีกว่านะ ไปกัน ซึ่ง BRINESTORM มันก็จะอยู่ตรง Brine Pool นั่นเองนะฮะ ไปไปลุย เราก็มาอยู่ใน Brine Pool กันเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมทุกคน โดยใน Brine Pool อ่ะทุกๆสามสิบวิใช่ไหม มันก็จะมีโอกาสหนึ่งในหนึ่งร้อยหรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมที่มันจะมี BRINESTORM ออกมานั่นเองนะฮะ แต่ที่รู้ก็คือการที่เราจะเสก BRINESTORM ได้นั้น เราต้องเปิด เอ่อ ไม่ ไม่ใช่เปิด หมายถึงต้องอยู่ในช่วงที่มันฝนตกนั่นเองนะครับผมทุกคน เพราะงั้นเดี๋ยวมาเปิดกันเลยดีกว่ามา ผมไม่แน่ใจนะว่ามันต้องตอนกลางคืนด้วยหรือเปล่า หรือว่าตอนเช้าก็ได้ ที่รู้ผมปรับเป็นตอนกลางคืนเนี่ย แล้วก็ แล้วก็เสกอันนี้ <laughs> เสกฝน ปุ๊บ เสกฝน เนี่ย แล้วก็รอไปสามสิบวิใช่ไหม สามสิบวิ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีโอกาสที่มันจะ เอ่อ มี BRINESTORM ออกมานั่นเองนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า BRINESTORM มันทำอะไรได้อะเนาะ อ๋อ BRINESTORM มา นี่ไง เหมือนที่ผมบอกนี่ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ แล้ว BRINESTORM ก็มานั่นเองนะ ทุกๆสามสิบวิ มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละที่ปลาระดับสุดยอดมันจะ เอ่อ มีโอกาสที่มันจะตกได้นะ มาเดี๋ยวผมตกให้ดูเลยดีกว่านะครับผม ในตอน BRINESTORM มันมี Dissolve Bone ด้วย ผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นของเก่าหรือของใหม่นะ เนี่ย Dissolve Bone เห็นไหม
Please, Pete, I need this!
เอ้า มาปุ๊บหายไปเลย ว้าว สุดยอดมาก ว้าว ว้าว <laughs> มันอยู่แค่กี่วิอะ เนี่ย มัน เมื่อกี้มันอยู่แค่หนึ่งนาทีเองหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจ โอ้ my god มาไวไปไวแล้วเราอะ ไม่ไวหรอก จริงก็ช้าอยู่อะ <laughs> มาช้าไปไวประมาณนี้นะฮะ ผมขออนุญาตไม่ตกให้ดูแล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมคิดว่าดวงของผมน่าจะ แซบไปหน่อยนะ พอดีมันไม่ออกแน่ๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแสดงให้ดูเป็นแบบคร่าวๆแล้วกันนะ ไม่ได้แสดงเป็นตัวจริงเลยแล้วกัน นี่ สองตัวนี้นั่นเองนะครับผมทุกคนน่ะ นี่ที่ขึ้นในบนหน้าจอเลยนะ จะมี Brine Sovereign กับ Caustic Wave นั่นเองนะครับผม เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ โอเคครับผมทุกคน และนั่นก็คือสิ่งใหม่ทั้งหมดที่เข้ามาในอัปเดตล่าสุดของแมพฟิชนะนะ หรือว่าอัปเดต Brine Pool นั่นเองนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมายันจบเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะ โชคดีฮะ